จ้า <laughs> นี่แน่ <laughs> สวัสดีครับน้องๆ การ์ตูนนิทานหรรษาตอนนกกระทากับนายพราน
ณทุ่งหญ้าเขียวขจีสุดลูกหูลูกตา อันเป็นที่อยู่อาศัยของนกกระทา
โอ้ยหิวจังเลยโอ้ยหิวจะแย่อยู่แล้ว ไม่มีอะไรให้กินเลยเหรอเนี่ย หิวสุดๆเลยอ่ะโอ้ยร้องอีกแล้วอ่ะ หิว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  เฮ้ยร้องอีกแล้วดูสิไม่ได้กินอะไรมาตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยเฮ้ยนี่ก็บ่ายแล้วนะ หิวสุดๆเลย หิวอ่ะโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยรู้แล้วนะว่าหิวใจเย็นๆสิครับท่านเจ้านาย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโมโหแล้วนะเฮ้ยยังอีกเหรอเนี่ยนี่นะนี่นะหยุดสักทีสินี่นะเฮ้ยเหนื่อยแล้วนะเฮ้ย เฮ้ย ครับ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 เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินเดี๋ยวนี้ละครับ เจ้านาย
และแล้วเจ้านกกระทาก็ตามหาอาหารต่อไป
เอ๊ะแถวนี้ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่นะอ๋อแม่เจ้า ว้าว ว้าวสุดยอดเลย
เมื่อเจ้านกเห็นข้าวเปลือกกองโตก็รีบวิ่งเข้าใส่ทันที
อ๋อหอนั่นมันข้าวเปลือกสีทองกองโตนี่นะ ชัยโย ชัยโยชัยโย เฮ้ย ข้าวเปลือก ข้าวเปลือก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  โอ้ยสวรรค์ทรงโปรด จะกินให้พุงกางเลยยาฮู อะไรกันเนี่ย
นกกระทารีบจิกเมล็ดข้าวอย่างตะกระตะกราม
โอ้ยอร่อยอร่อย โอ้ย โอ้ยอิ่มจัง <laughs> น่าเกลียดมากเลยนะครับน้องๆอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับมารยาทแบบไทยถือว่าไม่งามนะครับแต่ว่าเผ่าจู้ฮุกกลูของผมน่ะยิ่งเรอดังยิ่งเท่ครับ <laughs> หนังท้องตึงหนังตาก็หย่อนหลับก่อนแล้วกันครับ <laughs>
โอ้โหยไม่เสียเที่ยวบิ๊กเบิ้มอย่างเงี้ยกินอิ่มทั้งบ้านแน่แน่ เฮ้ยจ้าเอ๋นอนหลับสบายดีไหมกินข้าวเปลือกหอมมะลิเชียวนะเจ้านะ พอหนังท้องตึงหนังตาก็หย่อนละสิท่า เฮ้ย
ไม
อืม่ อืม แหม มันเป็นเรื่องธรรมดาอย่าคิดมากคืนนี้ฉันก็คงจะเหมือนกันหนังท้องตึงหนังตาก็หย่อนเพราะผัดเผ็ดนกกระทาเหมือนกันนั่นแหละ
ผัดเผ็ดนกกระทา วายไม่นะท่านไม่นะท่านโอ้ยท่านอย่ากินผมเลยนะผมตัวนิดเดียวเองกินไม่อิ่มไม่อร่อยหรอกนะ
โอ้โห ไม่นิดหรอกตัวขนาดนี้กำลังดีเลย
นะท่านนะนะท่านนะอย่ากินผมเลยนะผมไม่อร่อยหรอกถ้าท่านปล่อยผมไปนะผมจะไปหลอกเจ้าอ้วนเพื่อนผมให้ท่านเองเพื่อนผมให้มีแต่อวบๆอึมๆทั้งนั้นเลยสนมาสนมา
เหรอ
วันละตัวก็ได้นะท่านนะนะ
อื ม
นะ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 
แต่ว่าฉันไม่สนฉันหิวลูกเมียฉันก็หิวต้องกินวันนี้อย่างนี้ เหมาะที่จะเป็นอาหารเย็นจริงๆเลยเจ้าเนี่ย
ใจร้าย
<laughs>
เจ้านกกระทาอ้วนที่แอบฟังอยู่นาน ก็รู้สึกสมน้ำหน้าที่นกกระทาตัวนั้นคิดจะทรยศแม้กระทั่งเพื่อนของตัวเอง
เป็นไงครับน้องๆสนุกไหมครับนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนทรยศย่อมไม่มีใครคบหาจำไว้นะครับแล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย